สวัสดีเพื่อนๆมื้อนี้ยายแอสิมาอันนี้เด้อ มาผัดกะเพราเห็ดอันนี้นี่เห็ดจ้ะ นี่กะเพรา น้ำมันหอย น้ำมันหอยเจเด้อจ้ะ น้ำมันอะไรเนี่ยซีอิ๊วเจจ้ะยายแอดบ่มีน้ำมันหอยซีอิ๊วเจ แล้วก็ ผัดกะเพราเขาบ่ใส่น้ำมันเนาะ นี่ก็มีอันนี้เด้อเพื่อนๆพริกเนาะมื้อนี้ยายแอสิมาอันนี้ มาเบิ่งกันเด้อเพื่อนๆว่ายายสิผัดแบบไหน ยายก็สิซุปบะเขือน้ำเนาะเพื่อนๆเนาะซุปบะเขือใส่เห็ดน้ำเด้อเพื่อนๆมื้อนี้มีสองเมนูกับหุงข้าวเหนียวจ้ะ หุงข้าวเหนียวกินเนาะ ยายบ่อ่าบ่แม่นว่าบ่มีบ่ซื้อหม้อนึงคือยายอยากกินแบบนี้เนาะ อันนี้ อันนี้น้ำมันฮ้อนก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ อันน้ำมันฮ้อนก่อน ไปเห็นหน้าตัวมื้อนี้ก็อย่าขี้คร้านแต่งหน้า อืมเดี๋ยวเห็นสิตื่น แต่มาเปิดเร่งไฟก่อนเนาะ น้ำมันก่อนเด้อน้ำมันฮ้อนก่อนจ้ะ มันฮ้อนเราก็ใส่พริกเนี่ยคือเราผัดอันกะเพรานั่นแหละแต่ว่ายายบ่ได้ผัดกะเพราเนื้อยายผัดกะเพราเห็ด กะเพราเห็ดนะจ๊ะ ผัดกะเพราเห็ดนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ใส่พริกลงไปนะเพื่อนๆ ใส่พริกแล้วเด้อ เอาพริกให้มันไอ้นั่นนั่นสักหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ เหมือนกับผัดเจนั่นแหละเพื่อนๆเพราะยายแอดไม่ได้กินอะไร ไม่ได้ไม่ใส่น้ำปลา นี่ เมนู ผัดกะเพราเห็ดจ้ะ ของทุกอย่างต้องใส่จานเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่า เราทำช่องเนาะเดี๋ยวจะมา เอาของเข้ามาออกชื่อเนาะเป็นน้ำ น้ำมันหอยเป็นอะไรเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่ายายไม่ได้ผัดน้ำมันหอยเด้อยายผัดกะเพรา ยายผัดกะเพราเห็ดจ้ะ ถ้าคนกินเผ็ดก็เผ็ดทีนี้ยายต้มสามสี่น้ำนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วจะแช่ตู้เย็นใหม่เวลายายจะมากินยายก็ต้มอีกจ้ะ มันแน่นตู้แล้วจ้ะเอาเอามากินก่อนจ้ะนี่ฝนตกแล้วยายก็จะไปหาใหม่อันที่ตากแห้งก็ตากนะเพื่อน วันนี้ไม่มีแดดจ้ะ อันที่ตากแห้งก็ตาก อันนี้คือ ซีอิ๊วเจนะเพื่อนๆซีอิ๊วเจ ใส่ลงไป ของโปรดของเพื่อนๆทุกคนผงชูรสใส่ลงไป แอบผัดได้ที่นะจ๊ะ ใส่กะเพราเนี่ยกะเพราบ้านเราน่ะแหละยายแอดได้มากำหนึ่งเมื่อวานในไปสักทีจริงดี ว่าอยากกินผัดกะเพราเห็ดเนาะ ที่ผัดเยอะๆเดี๋ยวจะเอาไปให้เพื่อนด้วยจ้ะ มันแห้งไปเนาะเพื่อนๆ ใส่น้ำร้อนไปหน่อย นิดนึง อันนี้แหละก็ปิดแก๊สเพื่อนๆจ๋า เอามาถึงเวลา ผัดกะเพราเห็ดนะยายจะสุปซุปเห็ดด้วยเด้อเพื่อนๆซุปเห็ดนั่น ตอนนี้เมเมนูเห็ด เดี๋ยวตอนเวลามาถึงเวลายายตักใส่จานเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆน่ากินไหม นี่จ้ะ เนี่ย กะเพราเห็ดยายแอด กะเพราเห็ดจ้า ไม่ ไม่ได้แต่งหน้าจ้ะ กะเพราเห็ดจ้ะ มากินกะเพราเห็ดกับยายแอดเด้อวันนี้อร่อยอร่อยจ้า ผัดกะเพราเห็ดเนี่ยจ้ะเพื่อนๆน่ากินบอ กะเพราเห็ดจ้ะ เพื่อนๆซุปซุปเห็ดใส่มะเขือเพื่อนๆนี่อันนี้ซุปเห็ดใส่มะเขือเด้อเมนูสองเมนูยายแอดกินคนเดียวจ้ะ กินกับข้าวเหนียวเด้อมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวยายแอดจะนั่งกิน